ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อร่อย อืม อร่อย อืม อร่อย อืม นะคะที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นะคะที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขนม ทานกันค่ะ อืม หนูโซดาไม่ทาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ วันนี้วันสงกรานต์นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เฮงเฮงปังปังมีความสุขมากมายนะคะ วันนี้มันปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำอะไรคะ ทานโจ๊ก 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 ไม่ทาน คุณแม่เลยทานแทนนะคะ อืม ขอ โจ๊ก โจ๊กง่ายๆ โจ๊ก โจ๊กง่ายๆ นะคะที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ไม่ทานคุณแม่เลยทานแทนนะคะ อืม ขอไม่ทานคุณแม่เลยทานแทนนะคะ อืม ขอ นะคะ วันที่สิบสามเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะวันนี้ วันสงกรานต์นะ อร่อย อืม อร่อย อืม ขนม ทานกันค่ะ อืม หนูโซดาไม่ทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เฮงเฮงปังปังมีความสุขมากมายนะคะ วันนี้วันปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกท่านเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความ โจ๊ก โจ๊กง่ายๆ อร่อย อืม นะคะ วันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ วันนี้ วันสงกรานต์นะขนม ทานกันค่ะ อืม หนูโซดาไม่ทาน โจ๊ก โจ๊กง่ายๆ โจ๊ก โจ๊กง่ายๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นะคะที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อร่อย อืม ไม่ทาน คุณแม่เลยทานแทนนะคะ อืม ขอนะคะที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เฮงเฮงปังปังมีความ